เทคนิคนำตัวเราเข้าไปอยู่ในม่านดอกไม้อย่างนี้ทำยังไงมาดูโค้ชนัทสอนให้จ้า
เริ่มต้นเข้าแอป CapCut ค่ะนำเข้ารูปภาพของเราเข้ามาหนึ่งใบนะคะ เสร็จแล้วก็มาที่อัตราส่วนข้างล่างนี้ค่ะ ปรับเป็น เก้าต่อสิบหก ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ติ๊กถูกค่ะ ขยายรูปของเราให้ได้ตามอัตราส่วนค่ะ ลากความยาวออกไปก่อนนะจ๊ะ และมาข้างหน้าของคลิปค่ะ คลิกลูกศรฝั่งซ้ายเพิ่มภาพซ้อนเพิ่ม overlay นำเข้าคลิปฉากม่านดอกไม้อันนี้เข้ามาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาที่บาร์ด้านล่างค่ะ มาที่ Cut Out มาที่ Chroma Key ด้วยวงกลมไปที่พื้นสีม่วงค่ะ มาปรับความเข้มไปที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เรียบร้อยแล้วก็ติ๊กถูกจ้ะคลิกรูปผู้หญิงของเราให้เป็นกรอบขาวค่ะ มาแบ่งฉากที่ สี่ วินาทีนะคะคลิกให้เป็นกรอบขาวค่ะ มาเลือกคำสั่งสไตล์ เปลี่ยนหน้าให้เป็นหน้ายิ้มจ้า เสร็จแล้วก็ติ๊กถูก เลือกมาอันที่สองนี้นะคะ มาแบ่งฉากที่ แปด วินาทีค่ะ นะคะ แบ่งฉากแล้วก็คลิกให้เป็นกรอบขาว เลือกสไตล์ค่ะ เลือกให้เป็นยิ้มขำๆจ้า อันที่สามนี้ก็มาแบ่งฉากที่ สิบสอง วินาทีค่ะ เสร็จแล้วก็เลื่อนความยาวออกไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาทำการเปลี่ยนหน้าตามที่เราชอบค่ะ คลิกสไตล์นะคะ แล้วเลือกหน้าให้เป็นมังงะอันสุดท้ายนี้ก็เป็นสไตล์ค่ะ เลือกเป็นนางฟ้าผมสีทอง แล้วก็ติ๊กถูกจ้ะ เลื่อนมาข้างหน้าคลิปค่ะ คลิกลูกศรฝั่งซ้ายเพิ่มเอฟเฟกต์ เพิ่มเอฟเฟกต์วิดีโอ มาหมวดหมู่ดิสโก้เลือกสีสันค่ะมาดูที่บาร์ด้านล่างนะคะ เลือกวัตถุค่ะ เลือกเป็นวิดีโอทั้งหมด เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกค่ะ แล้วก็ลากความยาวของเอฟเฟกต์นี้ไปจนสุดคลิปของเราเลยนะคะ ย้อนมาข้างหน้าคลิปค่ะ คลิกลูกศรฝั่งซ้ายนะคะ เลือกเอฟเฟกต์ค่ะ เลือกแล้วก็มาเลือกหมวดเอฟเฟกต์วิดีโอ มาเลือกหมวดธรรมชาติค่ะ เลือกเป็นแสงพระอาทิตย์ค่ะ เลือกวัตถุให้เป็นวิดีโอทั้งหมด แล้วก็ขยับมาเริ่มต้นที่ หนึ่ง วินาทีแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากความยาวออกไปจนสุดเลยค่ะ แล้วเลือกมาที่ สี่ วินาทีค่ะ มาใส่เอฟเฟกต์ตัวถัดมานะคะ มาที่เอฟเฟกต์ร่างกายค่ะ เลือกหมวดหมู่เซลฟี่ค่ะ เลือกเป็นอยู่ในหัวใจฉันค่ะ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกนะจ๊ะ มาที่บาร์ด้านล่างเลือกวัตถุให้เป็นวิดีโอทั้งหมดแล้วก็ติ๊กถูกค่ะ เอฟเฟกต์นี้มาที่ แปด วินาทีค่ะ แล้วคลิกลูกศรฝั่งซ้ายนะคะ มาหมวดสติกเกอร์กันค่ะ มาที่กรอบสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ เลือกเป็นมือที่ถือหัวใจกระจกอันนี้นะคะขยายสติกเกอร์นี้ให้เต็มกรอบกันเลยค่ะ วางให้ได้ตำแหน่งที่สวยงามนะคะมาคลิกรูปของเรานะคะ อันสุดท้ายอันนี้เลยค่ะ ให้เป็นกรอบขาวแล้วก็จัดการย่อรูปของเราให้มาอยู่ในกระจกค่ะ จัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่สวยงามเช่นกันค่ะ แล้วก็ลากสติกเกอร์นี้ไปจนสุดโปรเจกต์ค่ะ แล้วมาตรงที่รอยต่อระหว่างรูปนะคะ มาเข้าคำสั่ง transition ค่ะ เลือกเป็น mix ค่ะ ปรับเป็นใช้ทั้งหมดค่ะ ส่วนอันสุดท้ายรอยต่อระหว่างอันสุดท้ายอันนี้นะคะ มาเลือกให้เป็นดึงเข้าค่ะ ปรับไปที่ หนึ่งจุดห้า วินาทีค่ะ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกจ้า มาอยู่ที่ สิบสอง วินาทีค่ะ คลิกลูกศรฝั่งซ้ายค่ะ มาเพิ่มสติกเกอร์ค่ะ มาหมวดหมู่ดาวแฉกอันนี้ค่ะ เลือกรุ้งเข้ามาค่ะ จัดวางอยู่เหนือมือของเราฝั่งซ้ายค่ะ แล้วก็มาตรงแอนิเมชันนะคะ นำเข้ามาด้วยการเลื่อนเข้าค่ะ ปรับไปจนสุดเลยค่ะ ที่ สาม วินาทีแล้วก็ติ๊กถูกค่ะ คลิกลูกศรฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็นำเข้าสติกเกอร์ตัวต่อมาค่ะ ยังอยู่ในหมวดเดิมนะคะ แล้วก็นำเข้าดาวตกสีขาวอันนี้เข้ามาค่ะ จัดวางในตำแหน่งที่เราต้องการ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ติ๊กถูกจ้า เสร็จแล้วจ้า คลิปสวยๆแบบนี้ทำกันได้ง่ายๆ เพียงแค่เรามีฉากเขียวที่สวย ตอนนี้เลยค่ะ มีคอร์ส Green Screen Number One ค่ะ มีฉากเขียวที่ว้าวๆพร้อมกับสอนเทคนิคการใช้ที่มือใหม่หัดตัดต่อก็สามารถทำได้ค่ะ กดตะกร้าหน้าช่องหรือทักโค้ชนัทไปได้เลยค่ะ มีโค้ชนัทเป็นพี่เลี้ยงให้ด้วยนะจ๊ะ